สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ Mixgamer อีกเช่นเคย เดี๋ยววันนี้จะเป็นยังไงก็ไปดูกันในคลิปกันได้เลย เริ่มมาก็ เล่นล่างปกติเหมือนเดิม แล้วก็แวนเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย นี่เราเจอแล้ว อันนี้ไม่ได้แอบในพุ่มไม้นะ <laughs> ไปดูใน2คลิป ก่อนได้เลยว่าเราแอบในพุ่มไม้ทุกครั้ง โอ้ตอนนี้ไม่ไหวละ โอ้ยเมื่อกี้เกือบตายยิงมาแล้วหนึ่ง ไปช่วยเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อนก่อน แตกหนึ่ง ที่สอง ไม่ไหวว่ะ ให้เพื่อนไปจัดการเอา อันนี้ต้องกลับฐานก่อน ไม่ไหวจริงๆ อันนี้ตายไปประมาณ2รอบมั้ง แล้วก็เดินมาช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนกลับฐานกันนั่นน่ะ นี่แต่ก็ต้องใส่ตีคีบอยู่มั้งอ่ะ ไม่มา ตีคีบก่อน แล้วก็เดินให้คีบนี่ แอบในพุ่มไม้เหมือนเดิม ยังไงต้องเข้าไปแอบสักนิดนึงก็ยังดี ให้เพื่อนนี่ให้เพื่อนมาก่อนแล้วก็ตีตัวเลือดน้อย แต่ไม่ ได้ปะได้ไหมจะได้ไหมได้ไปแล้ว1คิว ตัวที่2ก็จะตามมา โอเค ตอนนี้ Dark Slayer เสร็จแล้วแต่ว่า มันไหวไง ถ้าไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวไปเรียก แต่ ในคลิปไม่แต่ในคลิปไหวนะ อาจจะ เหมือนเดิมแหละ อันนี้ไม่เหมือนเดิม เมื่อกี้มันไม่ไหว มันป้อมมัน ดึงที่เราอยู่เราต้องเดินออกมา แตกไปอีก ตัวหนึ่ง double kill อ่ะ triple kill 4ตัวมั้งเนี่ย ไปคีบเอาครับ แต่วันนี้ไม่ได้ฆ่าแมงวันเลย เราตี ไปเรื่อย เนี่ยหนามากเลย เกลียดป้อมแรกมาก ตอนนี้เพื่อนอะไรนี่อยู่เกือบตาย โอ้ตายไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวล้างแค้นให้เพื่อนกัน ตายไปตายหนึ่งตัวละ ตัวหนึ่ง แตก double kill หาของก่อนต้องการตีความ โจมตีความอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะความโจมตีเร็วอ่ะ ไม่ได้ค่ะเพราะว่า เมื่อกี้เหลือตัวเดียวอ่ะตีคีปให้ก่อน แล้วก็ตีตัวนี้ด้วย แตกไปอีกหนึ่งโอ้เพื่อนเอาไปแล้ว ไม่เอาตีป้อมก่อน แตกแล้ว ไปแตก แล้วก็เราก็ได้ไปหนึ่งคิว ตี คีป อ๋อคีปกำลังมา ไว้อีนี่แก ไม่เข็ดแต่เราตายแน่ๆเนี่ย ตายแน่ ไม่ไหวจริงๆขอตัดภาพไปเลยกัน ตัดมา ไม่เกิดแล้ว ที่จริงอันนี้เราตายไป2 ครั้งแล้วนะ ไม่แน่ใจว่าตายไปเมื่อกี้หรือเปล่า2 ครั้งหรือว่า ตายไป1 ครั้งอันนี้ไม่แน่ใจว่าตัดต่อตั้งนานแล้วไม่ จำไม่ได้ แตกไป1 คิว ที่จำได้คือฆ่าไปหลายตัวนะ นี่19 คิวอะไม่แน่ใจว่ากี่คิวแล้ว โอเคได้แตกไป1 คิว โอ้ยเพื่อนเราตาย ตัวเพื่อนเราไปไม่ได้จริงๆ เราตีป้อมอยู่ ป้อมสุดท้ายนี่แหละคือมหันต์ เขาแม่งดักโคตรอ้าวนี่ไงความเร็วโจมตีมาแล้วเนี่ยโคตรเร็วเลยไหม เมื่อกี้ คือบ่าย 3 จะ 4 โมงนะ นั่นแหละที่เราอัดคลิปนี้ ตัดต่อตอนนี้6 โมงแล้ว โอ้ยผ่านมา2 ชั่วโมง โอ้ตายพร้อมกันใช่ไหม นั่นไง double kill ของเพื่อนเราตีได้แล้ว นี่สงสัยหน้าตาเมื่อกี้โอเค แล้วเมื่อกี้เราได้อ้าว นี่เพื่อนเก็บ แล้วปลาไหลเก็บ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้ เดี๋ยวให้ดูว่าขึ้นหรือยังนะ แล้วครั้งหนึ่งมันรอโหลดอยู่ โคตรค้างเลย อย่าลืมนะครับอย่าลืมไปดูกัน อย่าลืมดูด้วย เดี๋ยว EP 4 มานี่ขึ้นแล้ว พรุ่งนี้มั้ง โอเคบ๊ายบาย